อุ๊งอิ๊งจะลาออกไหม
อุ๊งอิ๊งไม่ลาออกหรอกอาจารย์ ถ้าลาออกอะลาออกไปนานแล้วลาออกตั้งแต่ตอนที่ออกมาวันที่ออกมาขอโทษใส่เสื้อโปโลสีเหลืองนั่นแหละ ผมยังนึกว่าจะลาออกแต่ถ้ามาถึง อยู่มาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยนะอาจารย์ผมว่าเธอไม่ลาออกแล้วล่ะ แต่ว่าเธอจะยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ เกินเดือนสิงหาคมหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
เรามาเดิมพันกินข้าวกันมื้อหนึ่งไหมผมคิดว่าอุ๊งอิ๊งลาออก
อาจารย์คิดว่าจะเพื่อให้หยุด กระบวนการไต่สวนแบบพิจารณาของศาลอย่างนั้นแหละครับเพราะถ้าคุณอิงลาออกปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่า ศาลก็ไม่มีความจำเป็นต้องพิจารณาว่าคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่เพราะลาออกไปแล้วเพราะฉะนั้นเป็นการ
ถูกต้อง ถูกต้อง
<coughs> ตอนตัวเองก่อนที่คนอื่นจะตอนแต่ถ้าคนอื่นตอนจะลึกกว่าอีกเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะถูก
ถูกต้อง
ตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ถูกต้อง
กลายเป็นว่าคราวนี้ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้
ถูกต้อง
อาจารย์คิดว่าจะลาออกก่อนอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
ผมคิดว่าอยู่ที่เขาจะฉลาดพอแค่ไหนถ้าเขาคิดว่าเขาโดนแน่หลายๆคนเขาคิดว่าโดนแน่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดไร้ซึ่งจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
คุณจะไปเป็น CEO จะเป็นผู้บริหารอะไรต่ออะไรนั้นลำบากมากคุณสมบัติมันติดตัวอยู่การลาออกจะทำให้ศาลจำหน่ายคดีออกเพราะไม่มีเหตุที่ต้องวินิจฉัย